ผมเป็นโรคขาสั้น
เฮ้ย เฮ้ย กูชนตัวอะไรวะ
โอ้ยพี่ เดินไม่เห็นผมจริงเหรอ
เอ้ยน้องพี่ขอโทษนะพี่มองไม่เห็นนะนึกว่ามด
ครับ
อืม
ไอ้หน้าโง่
สูงห้าสิบเซนอยากสมัครเป็นรปภเหรอคะ
เห็นผมขาสั้นแบบนี้แต่ผมวิ่งเร็วนะครับ
ค่ะแล้วเริ่มงานเร็วสุดได้เมื่อไหร่คะ
พรุ่งนี้ได้เลยครับ
ค่ะ
โจรครับ มีโจรอยู่ในบริษัท
ไหนครับโจร ถ้ามีโจรเนี่ยผมต้องเห็นเป็นคนแรก
ก็มึงไง
ผมได้รับแจ้งว่ามีคนขโมยของมีค่าไป ผมขออนุญาตค้นตัวคุณหน่อยนะครับ
ได้สิครับ ผมบริสุทธิ์ใจ
รอพอใหม่เหรอ
อ๋อ ครับผม
ฉันอยากจ้างให้นายเนี่ยขัดรองเท้าให้หน่อยพอดีมันดำหมดแล้ว
แต่ว่านี่มันอยู่ในเวลางานนะครับ
ห้าร้อย
โอ้ย อุ้ยได้ครับ
ขัดให้มันดีๆดิ
ครับ
โอ้ยพอละ
คุณน่ะเป็นคนเอานาฬิกามายัดใส่กระเป๋าผม เพราะว่าผมจำได้ว่าผม
นี่มันไอ้เตี้ยของเมื่อวานนี่ มันเป็นคนเอานาฬิกาของเราไปไม่ผิดแน่ๆ เป็นมันจริงด้วย มึงเล่นผิดคนละ
เชิญไปกับผมเลยครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
ท่านประธาน
ผมขอแจ้งความว่าคุณเน็ตเนี่ย เป็นคนขโมยนาฬิกาของผมไป ขโมยนาฬิกาของผมไป
มึงเล่นผิดคนละ
นี่มัน นาฬิกาของเรานี่ ทำไมไปอยู่ที่เน็ตได้วะ
ท่านประธานก็เห็นอยู่ว่านาฬิกาสีทองเรือนนี้มันอยู่ในกระเป๋าของแฟรงค์
ผมเห็นครับ ผมเห็นว่าคุณเนี่ยเอานาฬิกายัดใส่กระเป๋าเขา
นี่มันอะไรครับเนี่ย
นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเป็นของผมเองครับ แล้วผมเห็นว่าเขาเนี่ยเอานาฬิกาของผม ยัดใส่กระเป๋ารปภคนนี้
งั้นเชิญไปโรงพักกับผมเลยครับ
เอ้ยเอ้ยคุณ ผมทำเอง
ขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยผมไว้อะ
ผมไม่ได้ช่วยคุณหรอกครับ ผมแค่ไม่ชอบอะไรที่มันไม่ถูกต้อง
ความจริงแล้วเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ